สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อน นี่เนาะพี่ปายต้ม น้ำก๋วยเตี๋ยวนะคะเพื่อนนี่เนาะ หม้อนึ่งเลยพี่น้องกำลังต้มซุปนะคะกำลัง ได้ที่เลยนะคะเพื่อนอันเคี่ยวมาสองชั่วโมงแล้วพี่น้องเป็นเนื้อนะคะ เนื้อเปื่อยเนาะเพื่อน กันมีเนื้อติดกระดูกแล้วก็เนื้อเปื่อยนะคะเพื่อน เดี๋ยวสิให้เบิ่งเด้อพี่น้อง นี่เนาะ นี่นะ เพื่อนนี่เนื้อที่พี่ปายซื้อมาเมื่อวานนะคะ นี่เนาะที่ทำผัดกะเพราเป็นเนื้อติดมันนั้นเพื่อนแต่ว่าพี่ปายเอามาเคี่ยวนะ นี่เนาะพี่น้องเปื่อยแล้วเด้เปื่อยแล้วนี่ก็เป็นเนื้อที่ติดกระดูกนั่นเพื่อนเห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ แค่บีก็ขาดแล้วเห็นบ่ มันเปื่อยนะคะ พี่น้อง มันเปื่อยแล้วนะคะ นี่เนาะ เนื่องจากว่าเราชอบกินถั่วบดนะเพื่อน เราชอบกินอัน ถั่วคั่วนั้นเพื่อนเราก็คั่วถั่วเองเลยนะคะ พี่น้องนี่เนาะ คั่วถั่วก่อนนะคะ อืม หม้อนี้ต้มมาสองชั่วโมงแล้วเด้เพื่อนแต่ว่า อ่าเราเปิดจากไฟแรงก่อนแล้วก็มาไฟอ่อนนะคะ นี่เนาะเพื่อน วันนี้เราจะมาใช้เส้น นี่เนาะ rice stick นะคะกลากุหลาบนะคะ rice stick เนาะ แช่หมดเลยพี่น้องเพราะกินคนเดียวได้เนี่ยกินคนเดียว ใช้เราใช้เส้นยี่ห้อนี้นะคะเพื่อนพี่บายก็จะมาแช่เส้นกันนะคะเพื่อน มาหมดเลยนะคะแช่ soak you must soak is a rice stick first before you go to boil นี่น้องเพื่อนนี่แช่ไว้ก่อนแป๊บหนึ่งนะคะเพื่อน ส่วนผักเราก็มีนี่นะคะเพื่อน ผักเราก็จะมีนี่เนาะใบโหระพานะคะเพื่อนจากสวนนะคะ อ่า ผักขึ้นฉ่ายจากสวนนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ผักชีฝรั่งนะคะ จากสวนเรานี่แหละเพื่อนนี่เนาะต้นหอมอยู่ในตู้เย็นยังไม่ได้เอามาหั่นนะคะเพื่อนๆเรามาโชว์ให้ดูก่อนนะคะ นี่เนาะเพื่อน ถั่วงอกนะคะและผัก ที่เราจะใส่วันนี้นะคะมีถั่วงอกนะคะ ต้นหอมนะคะมีหั่นไว้แล้วนะคะต้นหอมผักชีนะคะแล้วก็ ผักขึ้นฉ่ายนะคะเพื่อนผักที่เรา จะกินวันนี้นะคะ